ไปแลที่ภูเก็ตกันบ้างค่ะภูเก็ตเขา kick off แล้วนะจังหวัดภูเก็ต kick off
ครับ
ยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีรักษาได้ทุกที่ทุกโรคด้วยค่ะที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตอำเภอเมืองภูเก็ตนายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวของจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายแพทย์กูซักกูเกียรติกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการบุคลากรเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะสำหรับการรักษาที่ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว สามสิบ บาทรักษาทุกที่ก็เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถเข้าถึงระบบบริการสาธารณสุขรักษาได้ทุกที่ทุกโรคแล้วก็รักษาฟรีแล้วก็นำไปรักษาข้ามโรงพยาบาลได้กันลาวนะพี่เบาเกลี้ยงโดยไม่ต้องมีใบส่งตัวยกเว้นโรงพยาบาลที่ของมหาวิทยาลัยซึ่งโครงการนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลหวังให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึงสะดวกรวดเร็วและมีคุณภาพมากขึ้นซึ่งทุกคนที่เป็นคนไทยและก็มีบัตรประชาชนก็สามารถใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ได้ค่ะ
อืม ครับโดยจังหวัดภูเก็ตนะครับได้เตรียมความพร้อมโดยการเชื่อมข้อมูลสุขภาพนะครับเข้าสู่ระบบส่วนกลางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับและก็มีส่วนรวมจากภาคเอกชนนะครับในการเข้าร่วมโครงการแล้วทางร้านขายยาคลินิกเทคนิคการแพทย์คลินิกกายภาพบำบัดคลินิกการแพทย์แผนไทยหน่วยบริการภาครัฐนะครับการเชื่อมต่อฐานข้อมูลส่วนกลางและการสามารถเรียกเก็บค่าบริการผ่านระบบสาธารณสุขนะครับผ่าน ระบบเขาเรียกว่าไฟ Financial Data Hub นะครับโดยบุคลากรทางการแพทย์ก็มีการลงทะเบียนนะครับ Provider ไอ ดี นะครับนะและก็สามารถให้บริการใบรับรองแพทย์อิเล็กทรอนิกส์รวมถึงได้นำเทคโนโลยีดิจิตอลมาประยุกต์ในการเฝ้าระวังติดตามสภาวะสุขภาพบริการทางการแพทย์การท่องยาทางไกลเป็นต้นนะครับนี่ Health Rider อะไรเขาท่องยานะครับก็จะทำให้คนภูเก็ตเนี่ยสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับนะและยังมีสายด่วนนะครับข้อมูลเนี่ยหนึ่งสามสามศูนย์ถามกันได้นะครับเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
อืม
โรงพยาบาลของรัฐทุกที่นะครับก็จะจะใช้สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้นะครับแล้วก็ แต่เป็นโรงพยาบาลที่ ร่วมโครงการนะครับแต่จะมีโรงพยาบาลรัฐประเภทของโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยนะครับพวกนี้พวกนี้จะไม่ร่วมนะครับแต่ว่าโดยมากแล้วโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลของของของราชการส่วนท้องถิ่นพวกนี้ต้องมาร่วมมาลงทะเบียนร่วมนะครับก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้นะครับสำหรับสิทธิประ ประกันสังคมประกันสังคมเนี่ยก็จะได้ร่วมเฉพาะโรงพยาบาลที่ที่ตามสิทธิ์ของประกันสังคมนะครับยกเว้นยกเว้นพวก อุบัติเหตุใช่ไหมครับอุบัติเหตุเนี่ยก็สามารถร่วมนะครับก็ตามเงื่อนไขเจ็ดสิบสองชั่วโมง ประชาชนก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้โดยไม่ต้องไม่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาล นะครับที่ที่ที่ลดขั้นตอนความแออัดแล้วก็ความสะดวกสบายในการบริการของประชาชนนะครับโดยเฉพาะเนี่ยร้านร้านขายยาชุมชน นะฮะก็ถ้าอาการที่เล็กน้อยนะครับก็มีอาการที่กำหนดไว้ตามตามตามหลักเกณฑ์เนี่ยก็สามารถขอรับนะครับขอรับยาในร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการใกล้บ้านได้นะครับ
อืม